ทายยามแลงครับ พาพี่น้องมาปล่อยว่าวครับ ว่าวสองห้อง 150 ครับ อีแดงน้อยของเซียนสอง มาเบิ่งกันครับ ว่าสิจวดบ่ครับ ธนูคัน 150 สำคัญครับ ว่าวครับ บรรยากาศท้องนายามแลง ครับว่าว ผมได้ซื้อเชือกมาใหม่ สั่งเชือกสายพานมาใหม่ ก็เลยมาลองเบิ่ง ลมก็ดีขนาดครับ ลุ้นนำกันครับ ว่าจะจวดส่ำใด ไปแล้วครับ โอ้ โคตรหาง ไปแล้วครับ แดงน้อย 150 ครับ จวดแล้วครับ เอ้า หำโต่งน้อยค้าง ค้างปลายบักบก <laughs> หำโต่งเซียนพ้อย ค้างเรียบร้อย ครับ เดี๋ยวหาไม่ว่าอีกตัวหนึ่งครับที่เทส 170 เซน นี่เบิ่งว่าวของเซียนสองก่อน นิ่งนะครับ ครับ ยังนิ่งนะครับ เชือกสายพานเพิ่นซื้อมาม้วนหนึ่งครับ เชือกใหม่ ก็เลยเอามาลอง 150 เซน ชมบ่ได้เลยครับ ไปครับ ไปเบิ่งว่าวน้องพ้อยครับ หำโต่งน้อยจังใด ค้าง หำโต่งน้อย 100 เซน ของเซียนพ้อยนะครับ เมื่อกี้นี้จวดมากเลย
ตรงเอาไปแกะ
ใบกระสอบครับ ธนูเพิ่น ฟังเสียง ฟังเสียง
ไป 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 ไป
แล่นหม่องใดนี่
แล่นหม่องใดก็ได้ แล้วแต่เลย
ไปทั้งกู้บ่นี่ พอแล้ว ถอยไป ไอ้น้องพอด หำโต่งน้อย หาปีกที่ละหนู สุดแล้วบ่ ธนูคือเอียง เดี๋ยวธนูเอียง ไปแล้ว เร็ว หำโต่งน้อย เออ ร่อนดีขนาด แซวดีขนาด กล้องตามบ่ทันเลย ไปแล้ว จวดแล้ว เอ้า <laughs> ขาด ไปแล้ว แล่นไปอีก แล่นไป เอ้ย เอ้ย <laughs> หำโต่งปีนต้นบักบกอีกแล้ว หำโต่งเรียบร้อยอีกแล้ว <laughs> หำโต่งปีนต้นไม้อีกแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งว่าวตัวนี้บาดนี้ เอาตัวนั้นมาหันก่อน เออ <coughs> เดี๋ยวค่อยเอาลง เดี๋ยวมันก็ลง ลมพัดอยู่ สองห้อง 170 ครับ ตัวใหม่ เทสก่อนครับ เทสตัวใหม่ครับมัน 170 เซน มารุ่น 170 บาท น้ำเงิน ผ้าหักบางนะครับ สร้างผ้ามา ตัวบาง บ่ฮู้ว่าจะขึ้นบ่ เอามาเทสลองเบิ่งก่อน นี่ก็ยามแลงวันจันทร์ครับ จันทร์ที่ 24 พฤศจิกา มาเทสหม่องสนามเฮานี่ละ หม่องเก่า อันนี้เพิ่นก็เกี่ยวข้าวเบิดละ โอ้ ยังอยู่ท่งหนึ่งครับ ข้างหน้า ยังบ่ทันเกี่ยว เอา มาลุ้นนำกันครับ ฮอดจุดสตาร์ทแล้ว จุดสตาร์ทเฮาอยู่ทาง ไป เอ้า ธนูบ่ดัง ไปแล้วครับ ธนูบ่ดัง บ่อยากอยู่ลมปานใดครับลมสอด ทำเงิน170เซนติเมตรครับขึ้นไปแล้วครับ ผ่าบาง ธนูบอลั่นเลย ช่องปล่อยเชือกครับ ธนูลั่นแล้วธนูลั่นแล้ว เอียงไปทางพุ่นไปข้างนิดหน่อย แต่อยู่ลมบ่ครับ ระวังด้านหน้ากันครับ ธนูลั่นแล้ว ระวังด้านหน้านำกันครับ ชั้นสองอยู่พุ่น ครับ น้ำเงินเขาขึ้นเป็นยังเป็นที่เรียบร้อยครับ ไปแล้วครับทางแล้วครับ ธนูบอกคอยลั่นบันไดครับธนูน้อย แดงน้อยอยู่ทั้งพี่ครับทั้งเทิง ไปแล้ว ครับ
มีค้างอยู่นะฮะ
มาเบิง ทำตรงน้อยครับบัด ถือไว้ก่อนน้องพอดเอาว่าวลงให้น้องพ้อยก่อน เอาใจหรอ นี่ครับทำตรง
หำตรงลั่นนะฮะหำตรงก็
ตรงนี้ครับ ตรงน้องพ้อย
ตรงเข้าป่าผมครับ
โอ้ ชอบต้นไม้ได้นี่ทำตรง เดี๋ยวเอาว่าวลงให้เซียนพ้อยกันครับ
ใช่ไหม
ฮะ
หำตรง